สวัสดีครับผมบอยครับคลิปนี้ผมก็จะมาวาดรูปวงกลมนะครับจะมาดัดแปลงให้เป็นรูปสัตว์นั่นเองก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากวาดตามนะครับก็สามารถวาดตามได้เลยใครจะดูแบบเพลินๆก็ตามอัธยาศัยนะครับผมก็ผมว่าน่าจะวาดง่ายอยู่เนาะเพราะไม่ได้ยากเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มแรกนะครับวงแรกเลยนะครับเราก็ ขีด วงกลมนะครับลากเส้นตรงลงมานะครับแบ่งครึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เติมครึ่งวงกลมด้านบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็วาดวงกลมด้านในครับ รูปสัตว์ตัวแรกที่ผมวาดนะครับก็จะเป็นแมลงครับนั่นก็คือเต่าทองนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทางด้านขวามือนะครับลากเส้นโค้งนะครับครึ่งวงกลมนะครับ ด้านล่างก็เช่นกันครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็เหมือนกันเลยนะครับแต่กลับด้านเอานะครับ แล้วเราก็เติมขาให้เขานะครับจากทางด้านซ้ายนะครับลากเส้นเฉียงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลากเฉียงลงมานะครับ ให้เป็นมุมฉากนะครับ เต่าทองก็จะมีหกขาครับก็มาวาดขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับปึ๊บปึ๊บ เป็นไงบ้างครับง่ายๆมากเลยครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกตัวหนึ่งเลยครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับวงกลมวงนี้นะครับ เราก็จากทางด้านซ้ายนะครับตรงกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ลากเส้นเฉียงลงมานะครับ แล้วก็โค้งมนๆนะครับ แล้วก็ลากเส้นแนวนอนนะครับ ให้จรดกับทางด้านล่างของวงกลมนะครับที่เราวาดไว้ เสร็จแล้วก็ลากผ่านประมาณนี้นะครับเส้นแนวนอนยาวๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ลากเส้นโค้งครับ ลงมานะครับเหมือนสระอาครับ เสร็จแล้วเราก็เติมลูกตาให้เขานะครับลากวงกลมข้างบนเล็กๆพอประมาณนะครับสักสองวง ด้านล่างวงกลมให้ขีดเส้นเฉียงๆลงมาครับเฉียงไม่ต้องเยอะนะครับเฉียงหน่อยๆนะครับแล้วก็เติม ลูกตาให้เขา ส่วนด้านในวงกลมนะครับเราก็ลากเส้นก้นหอยให้เขาครับ วงกลมวงนี้ก็คือสัตว์เจ้าตัวหอยทากนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกตัวหนึ่งเลยครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นสัตว์ใหญ่หน่อยนะครับจากทางด้านซ้ายมือนะครับผม ลากเส้นโค้งเข้าไปครับ ลองวาดตามผมดูนะครับไม่ยากนะครับ ว่านะเสร็จแล้วนะครับ ก็แบ่งครึ่งจากด้านบนนะครับแบ่งครึ่งจากด้านบนนะครับก็ลากเส้นโค้ง เล็กๆนะครับ เสร็จนะครับ อย่าให้ปลายมันจะหลดกันนะครับ เราก็ ลากเส้นโค้งหน่อยหนึ่งให้ดูเป็นกีบนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงปลายเส้นนี้นะครับ แล้วก็วาดรูปทรงสามเหลี่ยมครับ ปลายมนๆนะครับ ปลายไม่แหลมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็วาดลูกตาให้เขา วงกลมวงนี้นั่นก็คือสัตว์อะไรเอ่ย นั่นก็คือช้างนั่นเองครับ เดี๋ยวเติมใบหูให้เขาก็เหมือนช้างเลยครับ โอเคนะครับ เถิบมาหน่อยนึงนะครับ ผมลากเส้นโค้งนะครับ แล้วก็โค้งเว้าเข้าไปครับ หยักๆโค้งๆนะครับ สักสองสาม อ่า ประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ลากเส้นโค้งด้านในขนานอีกทีนึงครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะวาดขาให้เขานะครับ สี่ขานะครับ จากตรงด้านล่างของงวงนะครับ ลากเส้นตรงลงมา วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคครับ เติมใบหูให้เขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่ง อ้าว เราก็เติมใบหูให้เขา แล้วก็เติมลูกตาให้หน่อยหนึ่ง วาดปากให้เขาหน่อยหนึ่ง โอเค ใส่ texture ครับ โค้ง ป๊าบ ป๊าบ แค่นี้พอครับ วาดหางให้เขา ลากเส้นนะครับ โค้งๆ เสร็จแล้วก็วาดรูปใบไม้เข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ช้าง เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกตัวเลยครับผม ครับ ต่อมาวงกลมอีกวงนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาวาดเป็นแมลงนะครับผม แล้วก็วาดเส้นเฉียงๆโค้งๆนะครับ เส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างนะครับ ขนานกันนะครับ ผมจะวาดประมาณสักสี่เส้นด้านในนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็เติมสามเหลี่ยมด้านล่างให้เขาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็วาดวงกลมด้านบนนะครับ สักสองวง ก็วาดวงกลมด้านในอีกทีหนึ่งครับ วงกลมวงนี้นั่นก็คือผึ้งนั่นเองครับ เดี๋ยวเราก็มาวาดปีกให้เขานะครับ จากทางด้านซ้ายนะครับ เราลากเส้นโค้ง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นโค้งเล็กๆ แต่เล็กไม่มากนะครับ ลดหลั่นกันไปนะครับผม จากปีกด้านบนนะครับ ขีดขีดด้านในนะครับ สองขีดนะครับ อีกฝั่งก็เช่นกันครับ โอเคครับ ถมดำให้เขาหน่อยหนึ่ง วงกลมวงนี้นั่นก็คือผึ้งนั่นเองครับ ผึ้งตัวอ้วนๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อวงกลมอีกวงหนึ่งเลยครับ ครับ ต่อมาอีกวงหนึ่งนะครับ เราก็จะมาวาดรูปหมูกันนะครับ เราวาดวงรีนะครับ เฉียงๆไปทางด้านขวาหน่อยนะครับ วงรีวงนี้ก็คือจมูกเขานั่นเองครับ แล้วก็ขีดด้านในนะครับ สักสองขีดนะครับ เสร็จแล้วเราก็วาดวงรีด้านล่างนะครับ เป็นโค้งครึ่งวงรีนะครับ แล้วก็เติมลิ้นให้เขานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาวาดลูกตาให้เขานะครับ จะเป็นรูปวงรีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ถมดำให้เขา อีกข้างหนึ่งก็บีบเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วได้ลูกตาสองข้างนะครับ เรามาวาดขาให้เขานะครับ ลากเส้นตรงแล้วก็เส้นแนวนอนนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปหน่อยหนึ่งให้มันจะหลดกับด้านล่างของวงกลมนะครับ ก็ได้ขาข้างหนึ่งแล้ว อีกข้างหนึ่งก็วาดตามเช่นกันครับ เดี๋ยวเรามาวาดขาหลังให้เขานะครับ เส้นโค้งวงกลมทางด้านซ้ายนะครับ ลากลงมาครับ แล้วก็ลากเส้นแนวนอน แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาวาดหูให้เขานะครับ วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็วาดเส้นเฉียงเฉียงลงมาครับ เหลือหูอีกข้างนะครับ เราก็วาดเข้าไป เหลือหางครับผม วาดเส้นขดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปวาดรูปวงกลมวงสุดท้ายกันเลยครับ ดูซิว่ามันจะเป็นรูปสัตว์ตัวอะไรนะครับผม วงกลมวงสุดท้ายนะครับ เราก็ มาวาดรูปกระต่ายกันครับ จากวงกลมทางด้านล่างนะครับผม เราก็ลากเส้นเฉียงเป็นรูปครึ่งวงรีนะครับผม ประมาณนี้เฉียงเฉียงหน่อยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็สลับลากเส้นโค้งลงมานะครับ ประมาณนี้ รูปทรงฟอร์มของเขาก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาวาดจมูกให้เขานะครับ เริ่มเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ขีดเส้นเฉียงตรงนี้นะครับโค้งๆหน่อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับ แต่กลับด้านนะครับ ให้เขากำลังหลับตาอยู่นะครับ ต่อมาครับเรามาวาดหูกันครับ แล้วก็ลากเส้นวงรีนะครับ ขึ้นไปเส้นโค้งประมาณนี้ เหมือนคล้ายๆเป็นรูปใบไม้นะครับ อีกฝั่งก็เช่นกันครับ แล้วก็วาดซ้อนเข้าไปอีกทีนึงครับ ต่อมานะครับ เรามาวาดขาหลังให้เขาครับ แล้วก็ลากเส้นโค้งลงมานะครับ ขาด้านในนะครับ น่องด้านในก็จะโค้งหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็มาวาดเท้าให้เขากันครับ ลากเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ ลากเส้นยาวๆครับ เฉียงเฉียงลงมานะครับ แล้วก็จะหลดแต่เส้นปลายตรงนี้นะครับผม เติมนิ้วให้เขาหน่อยครับ สักสามนิ้ว โอเคครับ ต่อมาครับเราก็มาวาดหางให้เขากันนะครับ ลากเส้นโค้งครับ ให้ดูหางเป็นขนปุยๆนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สัตว์หกตัวนะครับ ที่ผมวาดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดเส้นกันเลยครับ ในส่วนของการตัดเส้นนะครับ ผมก็ใช้ปากกา marker เช่นเคยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่มีปากกา marker นะครับ ก็สามารถใช้ปากกาสีเมจิได้นะครับผม ครับพอตัดเส้นเสร็จแล้วก็ลบยางลบครับ แล้วก็ระบายสีตามใจชอบครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าคงจะง่ายกับการที่ผมวาดรูปให้ดูนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าคงจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกับสิ่งที่ผมวาดให้ดูนะครับ และใครที่วาดตามนะครับ ผมว่าก็จะวาดตามกันได้นะครับ ผมว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับ ง่ายง่ายเลยทีเดียวเลยนะครับผม และคลิปหน้าผมจะมาชวนวาดรูปอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมครับกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย คลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ